สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณเกิดอยู่ อยู่ชั้นปีที่6/2 วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการประหยัดพลังงานไฟฟ้านำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ได้ดังนี้ค่ะ ข้อที่1เลยนะคะก็คือ ประโยชน์ในการประหยัดพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว และทำให้ทุกคนในครอบครัวใช้ไฟฟ้าได้เกิดประโยชน์ และเป็นพลเมืองที่ดีช่วยลดปัญหาโลกร้อนด้วยค่ะ ตัวช่วยของเราในวันนี้ก็คือแผ่นโซลาร์เซลล์ ทุกคนรู้ไหมคะว่าประโยชน์ของโซลาร์เซลล์มีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะคือ ช่วยในเรื่องลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะก็เป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ เพราะว่าแผ่นโซลาร์เซลล์นั้นดูดพลังงานจากดวงอาทิตย์มาใช้แทน ไฟฟ้าในครัวเรือนในบ้านนะคะ
เอาถอดปลั๊กจ้าออกจากบ้าน
ช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่ายในการ อย่างที่หนึ่งคือ เมื่อเราไม่ใช้พัดลมก็ให้เราถอดปลั๊กออกหรือปิดพัดลมให้เรียบร้อย 2เมื่อเราไม่ใช้ ไฟให้เราปิดไฟให้เรียบร้อย 3ถ้าเราไม่ดูทีวีให้เราปิดให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ จุ๊บจุ๊บสุดท้ายนี้นะคะเรามีน้องนะคะมาพูดความขวัญกับเรานั่นก็คือ ประหยัดพลังงานไฟฟ้าช่วยชาติช่วยสิ่งแวดล้อม
ประหยัดพลังงานไฟฟ้าช่วยชาติช่วยสิ่งแวดล้อม
เย้จบมาแล้วนะคะกับคลิปที่เราทำมาขอบคุณค่ะ